สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ในช่องกิ่ง tkp story นะคะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ เขตสาทรกทมค่ะ ตกหนักจริงๆ อ่า ดูดิว่าตกหนักไหม ดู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  ต้นไม้พี่กำลังสวยเลยค่ะ กำลังสวยเลย ไม่กล้าออกไปข้างนอก เพราะว่าเสียงฟ้ามันร้อง กลัว ก็เลยยืนถ่ายริมระเบียงให้ เพื่อนๆที่อยู่ในช่องของพี่กิ่งนะคะ ได้ชมกันนะคะ อ่า ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ในช่องของพี่กิ่งค่ะ อยากจะให้ดูว่าฝนในกทมยังตกหนักอยู่เลยค่ะ เขาบอกว่าจะท่วมกทมมันจะจริงหรือเปล่าเนี่ย เราอยู่มาเกือบสามสิบปีแล้วนะ พี่กิ่งก็อยู่มาเกือบสามสิบปีแล้วนะ ก็มีท่วมบ้างนะ แต่ว่าแบบท่วมหนักๆแบบ ชั้นสองชั้นสามนี่ยังไม่เคยเจอนะคะ แต่ว่าพี่เองอยู่ชั้นในอย่างเงี้ย ก็ยังไม่เคยเห็นน้ำท่วม มากนะคะ นอกจาก นอกจากเออท่วมถนนนิดหน่อยแล้วก็ระบายระบบก็จะระบายทันนะคะ ที่อยู่ชั้นในนะคะ แต่ว่าบางจุดก็มีท่วมนะคะ ถ้าตกหนักๆไม่ใช่ว่าไม่ท่วมเลยนะคะ ก็มีท่วมนะคะ อ่า แต่วันนี้ตกหนักจริงๆนะกทมตกหนักก็อาทิตย์ที่แล้วก็ตกนะคะ ก็ตกทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้ก็ตกนะคะ วันนี้ก็ตกนะ อ่า ดูดิ ตกหนักมาก พี่กิ่งก็เป็นคนที่โชคดีนิดนึงนะคะ ว่าพี่ ไม่ได้เดินทางไปทำงานนะคะ ไม่ได้นั่งรถโดยสารไปทำงานหรือว่าไปเบียด ไปเบียดผู้คนนะคะ หรือว่าเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางอะไรมากมายนะ พี่กิ่งก็ทำงานอยู่ติดกับที่พักนะคะ ก็เลิกงานปุ๊บพี่กิ่งก็จะขึ้นบ้านพักนะคะ อย่างเช่นวันนี้พี่กิ่งเลิกงานบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ก็เดินขึ้นบ้านได้แค่สี่ห้านาทีก็ถึงละ อยู่ชั้นสามนะคะ ก็มีโอกาสก็เลยเห็นฝนตกหนักๆ ก็เลยมาทำคลิป คลิปวิดีโอสั้นๆนะ สัก สามนาทีนะคะ อ่า ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาซาละ อ่า ฝนซาแล้วก็เลยถ่ายต้นไม้ให้ให้ชมนะคะ ถ่ายไปย้อนแสงก็มันจะมืดนิดนึงเนาะ ตอนนี้เริ่มละ ฝนก็เริ่มเบาๆลงแล้วนะคะ อ่า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาติดตาม พี่กิ่งก็ถ่ายต้นไม้ให้ชมเหมือนเดิม ไม้ประดับเหมือนเดิมนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าพี่กิ่งก็จะถ่ายมาให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้าอยู่มาเป็นอยู่ในช่องกิ่ง กิ่ง tkp เอ๊ะกิ่ง story นะคะ อ่า กิ่ง story นะคะ อ่า โอเค ดูที่ อ่า อ่า กิ่ง story โอเค เอาแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ อ่า เอาไว้ว่างๆนะ พี่กิ่งจะเข้าไปชมไปติดตามนะคะ ขอกดคอมเมนต์เอาไว้นะคะ พี่กิ่งจะได้รู้ว่าคือใครมาติดตามพี่กิ่งบ้างนะคะ เราเพื่อนกันนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ